สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการ ย้ายปลานะครับระหว่างบ่อนะครับ อย่างฟาร์มสมมติที่เราเซตขึ้นมาเนี่ยมี2บ่อนะครับ ในสถานการณ์จริงก็จะมีอยู่ว่า เราอาจจะ partition เพื่อแยกขนาดของปลานะครับ ปลาตัวเล็กไปเลี้ยงอีกบ่อหนึ่ง แล้วก็ปลาตัวใหญ่เลี้ยงบ่อหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แต่ในกรณีนี้เราไม่มีบ่อเปล่านะครับก็คือเรามี2บ่อนี้ ที่มีอยู่ปลา เหลือปัจจุบันนะครับ 990 ตัว แล้วก็ปลาบ่อที่2ก็คือ 1,000 ตัวนะครับ สมมุตินะครับเราเลี้ยงมานานแล้วเราอยากจะ แบ่งปลาบ่อ1,000 ตัวเนี่ยบ่อ2เนี่ย ไปย้ายไปเลี้ยง ในบ่อที่1นะครับ สถานการณ์เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็จะมีทริคอีกอย่างหนึ่งเพิ่มฟีเจอร์มาก็คือการตั้งชื่อฟาร์มนะครับ อันนี้ตอนนี้จะเป็น default เอาชื่อเรามาใส่คำว่าเสริมสัตว์ปุ้ยมอมฟาร์มครับ ทีนี้ มีสองประเด็นนะครับ แต่ประเด็นคลิปใหญ่วันนี้ก็คือเรื่องของการย้ายปลา ระหว่างบ่อนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมแนะนำ การตั้งชื่อปลาใหม่นะครับนี่ครับเจ้าของบ่อจะสามารถเขียนแก้ตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่าผมแก้ ฟาร์ม ตัวอย่าง ใช้สอน ใช้สอนนะครับ แล้วกด save กดเครื่องหมายถูกครับ นะครับ ก็จะเป็นชื่อฟาร์มแล้วนะครับ ทีนี้ พอมาดูตรง farm management เนี่ยเขาจะสรุปว่าปลาที่นำเข้ามาเลี้ยงทั้งหมดเนี่ย2,000 ตัวเรา ในเคสนี้ก็คือเรานำมา2ครั้งนะครับ รวมแล้วเท่านี้ และคงเหลือปัจจุบันหักตายไปก็คือ10ตัวเหลือเท่านี้นะครับ ส่วนสถิติการย้ายเข้าย้ายออกก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเลขเขาจะยิ่งเราย้ายเข้าย้ายออกระหว่างบ่อ ตัวเลขตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มีส่วนของสถิติการให้อาหารภายใน7วันนะครับ อันนี้เป็นการแค่ บอกว่า เราอาจจะในอนาคตอาจจะเป็นเรื่องของการทำสต็อกของอาหารนะครับ แต่ตอนนี้เรายังทำแค่เป็นเรื่องของการเฉลี่ยต่อ7วันอยู่ อันนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ นำเข้ามาฟาร์มคงเหลือเท่านี้190 ถ้านำเข้าก็คือ 2,000 แล้วก็ตายครับตัวนี้ครับ มารวม แล้วก็ เกณฑ์ของปลาที่อยู่ในต่ำกว่า 15 กรัมก็รวมหมดเลยครับเป็นปลาเล็ก แต่วันนี้เราจะตีต่างว่าปลาบ่อ1ปลาบ่อ2นะครับ โตแล้วเราจะย้ายไปบ่อ1สัก500ตัวนะครับ กลับมาที่โฮมนะครับ อธิบายมานะครับ เราจะย้ายปลาบ่อ 2 ไปบ่อ 1 นะครับ อันดับแรกเราเข้าไปที่บ่อ 2 ครับ แล้วเข้าไปที่เมนูคำว่า export นะครับ ย้ายออกนะครับ นี่ครับ เขาก็จะ list ขึ้นมาว่า ถ้าคุณย้ายออกมันก็ต้อง list ตามที่บ่อเรามีเท่าไหร่นะครับ ครับ สมมติเราจะย้าย 500 ตัว ไปบ่อ 1 อยู่แล้วนะครับ หนักเท่าไหร่หนักน้ำหนักปัจจุบันเลยตอนนี้อยู่ที่ เดี๋ยวนะครับ น้ำหนักรวมแล้วน้ำหนักเฉลี่ยต่อตัวเราเลือกได้นะครับผมขอกลับไปดูอีกทีว่าปลาเรามีน้ำหนักอะไร500 กรัม5 กรัมนะครับ เป็นการสมมุติว่าย้ายบ่อนะครับ คือ5,000 ตัว 500 ตัวแล้วก็ค่าเฉลี่ย5 กรัมนะครับ กิโลเฉลี่ยต่อตัวเขาไม่บอกเขาต้องเป็น5ครับ พอดไปนะครับ ครับทีนี้เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราย้ายปลาบ่อ 2 ไปบ่อ 1 แล้วในบ่อ 2 เหลือปลาเท่าไหร่นะครับ ไปดูนะครับ เราย้ายไป500ใช่ไหมครับมันก็จะเหลือ500 ตัวครับถูกต้องครับไบโอแมสก็ต้องลดด้วยครับ เดือนก่อนนี้เราลืมเช็คตัวนี้นะครับไม่เป็นไรครับ ก็ทีนี้เรามาดูบ่อที่ 1 ที่เราย้ายไป500 ตัวนะครับ จากที่เขามี990เขาจะเหลือเท่าไหร่ครับ ย้ายไป500ก็เหลือ 1,490 ตัวและนี่ที่แน่ครับก่อนหน้านี้น้ำหนักเขาเฉลี่ยอยู่ที่3 กรัมที่ 1,000 ตัวนะครับเราย้ายมา5 กรัมที่ 500 ตัวระบบก็จะคิดค่าเฉลี่ยให้เลยครับถ้าเรากดเครื่องคิดเลขมันจะอยู่ที่ประมาณ 3.6 กรัมนะครับแต่พอดีระบบโปรแกรมมันปัดขึ้นให้นะครับนี่ครับเราลองมากดดู ก็ลองติ๊กคำว่าย้ายเข้านะครับมันก็จะมีตอนแรกใช่ไหมครับที่ย้ายเข้าตอนแรกแล้วก็ย้ายเมื่อกี้นะครับ500ครับและส่วนน้ำหนักเฉลี่ยก็3 กรัมแล้วก็มา4นะครับเป็นทีนี้เข้าไปดู Farm Management ดูว่าสถิติของการย้ายเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมครับก็มีการย้ายเข้า ระหว่างบ่อก็ 2,500 แล้วก็มีย้ายออกใช่ไหมครับ เนี่ยสถิติตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขบอกเรื่องของการ ย้ายเข้าย้ายออกนะครับประชากรถ้ามองเหมือน มนุษย์ก็สถิติการย้ายที่นะฮะให้มองเป็นอย่างนั้นส่วนเรื่องของรวม แล้วก็ปลายังรวมแล้วก็นำเข้าก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่าเราเป็นการกิจกรรมระหว่างบ่อนั่นเอง แค่เอาอีกปลาอีกบ่อหนึ่งไปอีกบ่อหนึ่งนะครับมันแล้วแต่วัตถุประสงค์ครับบางท่านอาจจะเลี้ยงเพื่อคัดไซส์ นะครับ คัดไซส์ให้ปลาเล็กปลาใหญ่อยู่แยกกันนะครับเพราะการย้ายระหว่างบ่อมีแน่นอนนะครับเป็นการพาเชียนเพื่อเลี้ยงให้เป็นระบบขึ้นนั้นประวัติการเลี้ยงก็ จะมีประโยชน์ตรงนี้ครับ ขอบคุณมากครับ